สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นผักชีค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดผักชีนะที่ต่ายซื้อมาในราคา 20 บาทค่ะ ได้เต็มซองเลยนะคะ ได้เต็มถุงเลยนะต่ายได้แกะนำไปปลูกบ้างแล้วนะคะ วันนี้ต่ายก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกเมล็ดผักชี โดยที่เราไม่ต้องแช่น้ำก่อนเลยนะเพื่อนๆแต่ก็จะหยอดเมล็ดลงไปเลยนะ เป็นวิธีการปลูกแบบหยอดค่ะ นี่ต่ายก็เตรียมดินแล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมดินลงในกระถางแล้ว วันนี้จะปลูกลงในกระถางใบใหญ่ค่ะ วิธีการนะคะก็หาไม้นะคะ หรือตะเกียบก็ได้นะ เพื่อนๆมาจิ้มลงไป แบบนี้ทำเป็นรูอย่างนี้นะคะ ทำเป็นรูแล้วก็หยอดเมล็ดลงไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จะเทออกมาทีละน้อยก่อนนะคะ นี่ ความใกล้นะ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ ในหนึ่งหลุมแต่จะหยอดไป2เมล็ดค่ะ ก็หยอดลงไปเลยวิธีการหยอดวิธีการปลูกแบบเนี้ยจะดีนะคะ เพราะว่ารากจะไม่ลอยนะ หลายคนนะ ปลูกเมล็ดผักชีแล้วก็เจอปัญหารากลอย ลองวิธีนี้ดูค่ะ ปลูกใกล้ๆนะ หยอดใกล้ๆกันได้เลยค่ะ แต่จะหยอดหลุมละ2เมล็ดค่ะ กดลงไป ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ การเจาะไม่ต้องลึกมากนะ ประมาณ 2 เซนน่ะ ลึกประมาณ2เซนนะคะ แล้วก็หยอดเมล็ดลงไป จะดีต่อรากนะ ทำให้รากเขาไม่ลอยค่ะ เพราะว่าถ้าเราหว่านเมล็ดไปเลยเนี่ย ก็หลายๆคนจะเจอปัญหาเหมือนๆกันตรงที่ว่ารากผักชีลอยนะคะ ทำให้ต้นเขาเนี่ยไม่โตมากนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ต่ายก็ได้หยอดเมล็ดผักชีนะคะ ลงในหลุมหมดแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆมองไปตรงจุดไหนที่เห็นเม็ดเขาแบบยังไม่จมลงไปนะ ก็ใช้ไม้นะคะ กดๆลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ วิธีนี้นะคะ นอกจากจะช่วยให้รากไม่ลอยแล้วยังประหยัดเมล็ดด้วยนะ ใครที่เคยปลูกเมล็ดผักชีนะคะ ปลูกต้นผักชีแบบหว่านเมล็ดนะคะ จะรู้เลยว่าเปลืองเมล็ดมากๆ เพราะว่าการหว่านไป100เมล็ดเนี่ย มันไม่ได้เกิดทั้ง100เมล็ดแน่นอนนะคะ อันนี้การที่ต่ายหยอดไปเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดทุกเมล็ด แต่ว่าเราก็จะสามารถ ใส่ไปหลุมละ2เมล็ด เราก็จะมีโอกาสที่จะเกิดได้ทุกรูทุกหลุมที่เราเจาะไปใช่ไหมคะเพื่อนๆหลังที่เราหยอดลงไปแล้วนะ จากนั้นก็กลบดินได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ กลบโดยใช้มือเกลี่ยอย่างเงี้ยค่ะ กลบได้เลย จุดไหนที่เมล็ดยังไม่จมลงไปนะคะ เราก็กดลงไปหน่อย อย่างนี้มีเปิดมา กดลงไป อาจจะเจาะไม่ดีนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีฟางก็เอาฟางมาคลุมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลุมฟางได้เลยนะ เนี่ยถ้าเป็นการปลูกโดยหยอดเมล็ดนะ อาจจะเสียเวลาในการเจาะรูหน่อยนะคะ แต่ว่าเมล็ดจะไม่กระเด็นเวลาเรารดน้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่ามันช่วยป้องกันรากลอยนะคะทำให้ต้นเกิดดีสมบูรณ์ด้วยนะคะ เท่านี้เราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ ครั้งแรกนะไม่ว่าจะหว่านเมล็ดอะไรเนี่ยต้องรดให้ชุ่มก่อนเลย เพราะว่าเมล็ดได้สัมผัสดินแล้วเนี่ยก็ไปเจอดินแห้งๆอย่างนี้นะคะ อัตราการงอกก็จะไม่ดีนะ เราต้องรดให้ชุ่มก่อนให้เขาได้ความชื้นค่ะ โอเค เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามารอติดตามดูว่าเมล็ดผักชีที่ต่ายปลูกโดยแบบวิธีการหยอดนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็มาอัปเดตให้ดูค่ะ ต้นผักชีนะคะ นี่ค่ะ งอกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ บางจุดอาจจะยังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าฟางก็กลบอยู่ด้วยค่ะ นี่เล็กๆเขียวๆอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เขาก็เริ่มงอกออกมากันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการปลูกแบบหยอดนะคะ แบบหยอดเมล็ดอะค่ะ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะ ผ่านไปก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่ายจะมาอัปเดตให้ดูตอนโตอีกนะคะ